สวัสดีค่ะพบกับสาวยุ้ยเด้อค่ะ อีสานโคราชหากินค่ะ ช่อง YouTube ค่ะพี่น้อง วันนี้สาวยุสิมาเฮ็ดมดแดงเด้อค่ะ วิธีเฮ็ดมดแดงของสาวยุค่ะก็จะใส่กระต่ายหน่อยเด้อค่ะ มารับชมกับสาวยุเด้อค่ะวันนี้เฮ็ดมดแดง มาเบิ่งกับสาวยุเด้อว่าสาวยุเฮ็ดแบบไหนค่ะ วิธี ล้างมดแดงค่ะ แยกแม่เป่งแม่ไข่เด้อค่ะ พี่น้อง จ้ามาดูด้วยกันจ้า ค่ะพี่น้อง มาเบิ่งมดแดงกับสาวอยู่เด้อค่ะมื้อนี้ค่ะเบิ่งค่ะมดแดง สาวอยู่เมียนแม่แดงออกเด้อค่ะกะ สิได้เฮ็ดแม่ดำแม่เป่งออกเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ มาเบิ่งกับสาวอยู่เด้อค่ะ พี่น้องวันนี้ก็ได้หลายอยู่เด้อค่ะก็ยังไข่งามคือเก่าแหละค่ะ พี่น้อง แม่เป่งหลายเด้อค่ะ พี่น้อง มาดูสาวอยู่เฮ็ดมดแดงนะคะพี่น้อง ค่ะ พี่น้อง หล่นๆแบบนี้เด้อค่ะพี่น้อง สาวอยู่ยับกล่องมาไกลๆกันเนาะค่ะ พี่น้อง ส่วนแม่แดงออกเด้อค่ะพี่น้อง หล่อนไปเรื่อยๆนี่แหละค่ะทำไปเรื่อยๆค่ะเอาใส่กระตากระเตะเฮานี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ หล่นแม่ดำแม่แดงออกเด้อค่ะพี่น้องไปเรื่อยๆ ค่ะก็จะได้ลักษณะแบบนี้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ก็จะออกแม่ดำแม่แดงค่ะ หล่อนไปเรื่อยๆ2-3เที่ยวเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะแม่ดำแม่แดงก็จะออกค่ะเหลือแต่แม่เป่งกับไข่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ เห็นบ่ค่ะพี่น้องมาเบิ่งกับสาวอยู่เด้อค่ะมื้อนี้ สาวอยู่ ไปถ่ายตอนแย่เด้อค่ะมาดูตอนวิธีทำมดแดงค่ะ สะอาดเด้อค่ะพี่น้อง งามค่ะพี่น้อง หลายเติบเด้อค่ะพี่น้อง แดดร้อนร้อนทางโคราชค่ะพี่น้องเอ้ย พี่น้อง เอาอยู่ร่อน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  ไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง มดแดงก็ยังไข่อยู่เด้อค่ะพี่น้อง แง่ห้างน้อยๆบ่ได้แง่ห้างใหญ่เด้อค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง จะเหลือแม่เป่งกับไข่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ หล่อนไปเรื่อยๆแบบนี้แหละค่ะพี่น้อง ค่ะ คุณ ตกว่าสิไปโจบเบิ่งเฮ็ดจักหน่อยเด้อค่ะพี่น้อง มันเอาค่ะ เอาอยู่กับข้าแต่แง่มดแดงค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้อง จะเหลือลักษณะแบบนี้เด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ มาเบิ่งกับสาวอยู่เด้อมื้อนี้อีสานโคราชหากินค่ะฝากกดติดตามไว้เด้อค่ะพี่น้องช่อง YouTube ค่ะพี่น้อง ให้ห้างนี่น้อยก็ไข่ดีเด้อค่ะพี่น้อง มันร้อนแห้งแท้โคราชนี่ ปีนี้แล้งแน่นอนค่ะพี่น้อง พี่น้อง เดี๋ยวจะลักษณะแบบนี้งามเลยค่ะพี่น้องค่ะเฮ็ดจัก3-4รอบค่ะพี่น้อง ได้3-4กระเต้งเนาะค่ะพี่น้อง สวยค่ะพี่น้อง ค่ะ พี่น้อง สาวอยู่กับเชลอนเม็ดเป่งออกอีกเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แม่เป่งกับไข่ด้วยค่ะพี่น้องเราก็จะร่อนแม่เป่งออกจักหน่อย เหลือแต่ไข่ด้วยค่ะ ไข่อ่อนมัน พี่น้อง ตัวอ่อนมันค่ะกับแม่เป่งนะคะพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ค่ะพี่น้องค่ะ สวยค่ะพี่น้อง เราก็จะร่อนแบบนี้นะคะ ร่อนง่ายๆเด้อค่ะใส่ตะแกรงค่ะพี่น้องก็บ่ยากเด้อค่ะพี่น้อง ได้หลายเติบเด้อค่ะ ตัวอ่อนกับแม่เป่ง ขัวใส่รสดีกับแซ่บด้วยค่ะพี่น้อง เกือบ ครึ่งกับตาเนาะ หลายเติบตัวนี้ ตัวอ่อนมัน กับแม่เป้ง ค่ะพี่น้อง ตัวอ่อนกับแม่เป่งเด้อค่ะ งามงามค่ะพี่น้องนี่ค่ะสาวอยู่เฮ็ด แม่ดำกับแม่แดงก็ออกมาแล้วค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะนี่ อย่างสวยค่ะพี่น้อง อันนี้ แม่เป่งกับแม่อ่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะทำเสร็จแล้วค่ะพี่น้อง ค่ะ หลายเด้อช่วงนี้แม่เป่งก็อ่อนฉันเลยจะเป็นแม่เป่งแล้วค่ะพี่น้อง ค่ะ งามเลยค่ะพี่น้อง สวยค่ะวันนี้ เราก็จะหล่อนตะไคร้ด้วยวันนี้ค่ะพี่น้อง เราจะหล่อนไข่มันออกเนาะค่ะพี่น้อง เห็นเลือตะไคร้ เก็บแม่เป่งอ่อนยังน้อย นี่สาวอยู่ เงียมาแดงกะโอ้ยไปทุกมือกับมานทุกมือเด้อค่ะพี่น้องก็พอได้กินเด้อค่ะพี่น้อง สิไปทางใดเฮ็ดกับบ่ออกค่ะพี่น้องท่านได้ไปเลาะเบิง ฝนตกมาเมื่อกี้ เขาก็หาเฮ็ดขอนใดเนาะ ค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วเด้อค่ะพี่น้องนี่ค่ะไข่ ก็ได้ซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้องประมาณครึ่งโลแหละค่ะพี่น้องก็พอได้กินเนาะค่ะพี่น้อง ว้าวไข่งามบ่ค่ะพี่น้องดูค่ะพี่น้อง แต่ซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้องวันนี้ค่ะกระส่งชื่อเนาะค่ะพี่น้องมารับชมกับสาวอยู่ค่ะ ค่ะไข่งามงามค่ะพี่น้อง ไปทุกมือเลยค่ะพี่น้องจักสิไปเลาะหาหยังก็หาแหมดแดงก็เก่าแหละค่ะพี่น้อง เบิ่งกับสาวอยู่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ร้อนร้อนพี่น้อง ร้อนจริงๆ ค่ะพี่น้องอันนี้แม่เป้งเด้อค่ะสาวอยู่กับสิร่อนแม่แดงออกเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แม่เป้งหลายช่วงนี้ค่ะพี่น้อง เห็นแม่เป้งมาแล้วไข่มดแดงอาจสิบ่ได้หลายแต่ก่อนเคยได้เป็นโล2 โลเนาะ อันนี้โลนึงก็ยังยากเลยนะคะพี่น้อง เราร่อนร่อนร่อนก่อน ร่อนแม่ดำแม่แดงออกเด้อค่ะ เห็นบ่ค่ะพี่น้องเริ่มออกแล้ว น้ำใส่จักหน่อยจ้ะ แม่แดงออกหลายเด้อค่ะพี่น้อง เนาะเห็นไหมค่ะ สำหรับอันนี้แม่เป่งเด้อค่ะพี่น้องสาวอยู่กับเฮ็ดทีละอย่างเด้อค่ะพี่น้องอันนี้เมื่อกี้ ตัวอ่อนกับแม่เป่งนิดนึงอันนี้เมื่อกี้กับไข่ไปแล้วเนาะวันนี้กับแม่เป่งล้วนๆเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สวยๆ เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> อยากกับสาวอยู่บ่ค่ะมาเด้อค่ะเบิ่งมดแดงกับสาวอยู่ค่ะพี่น้อง เป็นมดแดงเดือนนี้มี มื้อนี้วันที่เท่าไหร่เนาะวันที่6 พฤษภาคมเด้อค่ะ66เด้อค่ะพี่น้องก็ยังไข่คือเก่าค่ะพี่น้องไข่งามๆค่ะพี่น้อง ช่วงนี้แม่เป้งหลายเด้อค่ะพี่น้อง ได้สองกะตาเด้อค่ะพี่น้องกะตาน้อยๆ <laughs> สองกะตาให้สาวยุร่อนๆกัน ร่อนแม่แดงออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะพี่น้อง เฮ็ดก็เฮ็ดบ่ยากเด้อค่ะใส่กะตาร่อนๆค่ะพี่น้อง พอได้กินเด้อค่ะออกหากินมดแดงของสูง ยังหมานคือเก่าค่ะพี่น้องยังไข่งามคือเก่า ส่วนกระตาหน่อยเฮาเด้อค่ะ ค่ะพี่น้อง หลายเติบเด้อค่ะพี่น้อง สาวอยู่ให้เบิ่งได้สองกระตาหน่อยเด้อค่ะพี่น้องแม่เป่ง สำหรับแม่เป่งวันนี้ สาวอยู่กับเฮ็ดมดแดงเสร็จแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะมาเบิ่งกับสาวอยู่เด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ มื้อนี้วันที่6 พฤษภาคม 66เด้อค่ะพี่น้องค่ะ สาวอยู่กับแยกแม่อ่อนแม่เป่งเด้อค่ะพี่น้องไข่ตั้งหากไข่ประมาณได้ครึ่งโลแล้วค่ะพี่น้อง นี่ก็แม่เป่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เห็นบ่ค่ะอยากกับสาวอยู่บ่ค่ะพี่น้องมาวันนี้สาวอยู่ <laughs> แย่มดแดงมีแต่แม่เป่งค่ะพี่น้อง คงสิเป็นแม่เป่งหลายละค่ะช่วงนี้ค่ะพี่น้อง จักสิไปเลาะหาเห็ดกะ บ่ทันได้ไปเนาะค่ะได้ยินข่าวว่าเห็ดขอนออกว่าสิลองไปเบิ่งจักมื้อเด้อค่ะพี่น้อง สาวอยู่ก็เลยไปหาแต่มดแดงเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ไข่งามๆเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งกับสาวอยู่ค่ะมื้อนี้คือเก่าไข่งามๆค่ะพี่น้อง โอ้ย เห็นไข่แล้วอยากกับสาวอยู่บ่ค่ะพี่น้องมามามาเด้อค่ะ ร้อนจริงๆค่ะพี่น้อง แต่ก็มักแย่มดแดงทั้งกัดค่ะทั้งแสบค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะพี่น้อง วันนี้สาวอยู่หมาได้แค่นี้แล้วค่ะพี่น้อง รวมแม่เป่งแม่อ่อนแล้วประมาณโลกว่าแหละค่ะพี่น้อง ไข่ก็ประมาณครึ่งโลแหละค่ะวันนี้ค่ะพี่น้อง สำหรับผู้ใดชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์สาวอยู่ในเด้อค่ะอีสานโคราชหากินค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวอยู่ก็ฝากไว้แค่นี้เด้อทุกกำลังใจขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ